เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับเรา JellyLab นะครับ แล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเกม WonderHero นะครับ ในวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำการผ่านด่านและการเก็บดาวของ chapter ที่หกด่านที่สองกันนะครับ โอเคครับในด่านนี้ก็มีหกภารกิจด้วยกันนะครับ เหมือนจะมีภารกิจใหม่เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับโอเคครับเรามาดูที่ตัวภารกิจแรกกันเลยดีกว่าครับในภารกิจแรกนะครับเขาบอกว่าเราต้องได้รับผลของ Radiation Slug นะครับไม่เกินสองครั้งนะครับก็คือไอ้พื้นคริสตัลสีม่วงๆนั่นเองนะครับ ส่วนภารกิจที่สองนะครับเป็นภารกิจใหม่นะครับเราต้องได้รับผลของ Mandatory Damage นะครับไม่เกินห้าครั้งขึ้นไปนะครับภารกิจที่สามนะครับฮีโร่ในทีมเรานะครับต้องไม่ตายเกินสองตัวนะครับภารกิจที่สี่นะครับเราต้องจบภารกิจภายในสิบ turn นะครับภารกิจที่ห้านะครับฮีโร่ในทีมเรานะครับเลือดต้องไม่ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและภารกิจสุดท้ายนะครับต้องใช้แองเจล่านะครับกำจัดศัตรูสองตัวนะครับโอเคครับเราเข้าไปดูในตัวด่านกันดีกว่าครับว่าด่านนี้นะครับหน้าตาจะเป็นยังไงนะฮะ โอเคครับตอนนี้เราเข้าสู่เป็นตัวด่านเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่นะครับ quest ใหม่นะครับที่เขาบอกว่าต้องได้รับผลของ mandatory damage นะครับ ก็คือ ต้องเหยียบ trap ตัวนี้ไม่เกินห้าครั้งนะฮะ นี่นะครับโดย trap นี้นะครับจะทำ damage หนึ่งร้อยนะครับบวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะพยายามเดินเลี่ยงๆ
一刻も早く。
trap ไว้นะฮะ
決着をつけるわ。
trap ในราวแรกนะก็จะมีอยู่สามอันนะครับนี่ครับบอดเหยียบไปแล้วครับหนึ่งอันนะครับเสียเลือดไปหกร้อยเลยนะฮะ
狩りの時間だ。
โอเคครับผมจะยืนเป็นประมาณนี้นะครับ
償いなさい。狩りの時間だ。
どんな任務であっても
จะจะตีตัวทางด้านของตัวล่างก่อนนะครับ
この手で勝利に導く。
เพราะทางด้าน สี่ตัวบนน่าจะโดนตัวเคียวเก็บไปหมดแล้วนะครับก็จะเหลือแค่ตัวเดียวนะครับ โอเคครับราวแรกก็น่าจะจบเลยนะฮะ น่าจะไม่ยากสักเท่าไหร่ครับ โอเคตอนนี้เราเข้าสู่ราวที่สองกันแล้วนะครับราวที่สองก็จะเหมือนเดิมนะครับจะมีมอนอยู่หกตัวนะครับแล้วก็จะมีแท็บสี่อันนะ
怪我人はどこですか？
มีกล่องพยาบาลให้เราเพิ่มขึ้นมาด้วยนะฮะ
償いなさい。ショータイム。痛みはショータイム。
อืม
一刻も早く。ショー怪我人はどこですか？狩りの時間だ。怪我人はどこですか？
โอเคครับผมจะเดินประมาณนี้ก่อนเนาะจะได้ฮิวทางด้านของตัวเขียวด้วยนะครับ
どんな任務であってもこの手で勝利に導く。
นะครับโอเคศัตรูเหยียบแถบอีกแล้วนะครับ โอ้แล้ว ทางด้านของไนติงเกลผมโดน stun เป็นที่เรียบร้อย
償いなさい。
ไม่มีตัวฟื้นฟูเลือดให้นะฮะ
タイム。
เอ่อผม ผมว่าผมตีตัวล่างก่อนดีกว่าโอเค
ショータイム。
เอาเป็นประมาณนี้แล้วกันครับ กระจายกระจายกองกำลังกันตีไปนะครับ
償いなさい。ショータイム。
อืม
どんな任務であ
โอเคครับประมาณนี้น่าจะได้นะผมว่าถ้าเดินเป็นประมาณนี้เนาะ
痛みは生きている証です。
อ่ะแล้วเราไปยืนแช่พื้นไฟของตัวเองด้วยนะฮะ
ショータイム。
償い痛みは
โอเคครับเดี๋ยวผมจะให้ไนติงเกลฮิลก่อนเนาะ
生きている証です。私に任せてください。
โอเค
ショータイム。
น่าจะเดี๋ยวนะโอเคผมว่าประมาณนี้น่าจะได้เลยครับ
決着をつけるわ。
えい。
เราจะจบหรือเปล่าฮะเรายิงทางหน้าตัวหลังไปเลยครับ โอเคครับในด่านนี้ก็จะมีเป็นประมาณนี้นะด่านนี้จะไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับโอ้แล้วผม drop แปดสิบเก้าฮอนด้วยนะครับใน patch นี้อัปเดตมานะครับเขาจะบอกนะครับว่าอัตราการที่ได้เราได้ฮอนหรือ ดับเบิลยู เอ็น ดี นะครับทางด้านของกิลนะครับจะได้เท่าไหร่ครับ scholar ได้เท่าไหร่แล้วก็ทางด้านในเกมเราจะได้เท่าไหร่อันนี้ผมปรับเข้าในเกมค่อนข้างเยอะอยู่นะครับเพราะช่วงนั้นไม่ค่อยมีฮอนไปอัพนะครับใช้ค่อนข้างเยอะเลยครับจาก quest ประจำสัปดาห์ที่ต้องอัพตั้งสิบครั้งนะโอเคครับยังไงในวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมส่วนในด่านหน้านะครับจะมีอะไรให้เราทำบ้างนะครับยังไงก็ขอฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับยังไงวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ